ร้านรับติดตั้งลำโพงคู่หน้าคู่หลังรถยนต์ TOYOTA CAMRY
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผม AKO ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องลำโพงติดรถยนต์นะครับ วันนี้ลูกค้านำตัว TOYOTA CAMRY ACV 30 นะครับ เป็น TOYOTA CAMRY ท่านผู้นำนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าก็ใช้ลำโพงติดรถนานนะครับ ตอนนี้ลำโพงที่ติดมากับรถก็เริ่มมีการชำรุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ารถตัวนี้ตั้งแต่ปี 2002 นะครับถึง 2006 นะครับในปีนี้ก็ 2023 เข้าไปแล้ว ลูกค้าเลือกใช้ลำโพงคู่หน้าเป็น BOSTWICK นะครับเป็นแยกชิ้น ชื่อว่า BOSTWICK SB-6T นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็สำหรับลำโพงคู่หลังเนี่ยนะครับลูกค้าก็เลือกใช้เป็น BOSTWICK BS 694 SZ นะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัว 6x9 นะครับพร้อมกันนั้นนะฮะลำโพงคู่หน้าเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัว spacer รองด้วยนะครับเราก็มาใช้ตัว spacer สำหรับ Toyota ชุดนี้เข้าไปนะครับไม่ต้องใช้ spacer แบบไม้นะครับแบบสมัยก่อนแล้วถือว่าอย่างนี้แน่นทนแล้วก็อยู่กับรถได้ยาวนานทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับลำโพงเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ใช้การตัดสายไฟ เราจะใช้สายลำโพงตรงรุ่น Toyota เนี่ยนะฮะ connect กับตัวปลั๊กเดิมรถ แล้วก็ connect เข้ากับตัวชุดลำโพงนะฮะแล้วก็ปลั๊กเดิมของรถ แค่นี้เองนะครับรถคันนี้ก็สามารถจะฟังเสียงที่ไพเราะมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ติดแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ช่างจะแสดงถึงขั้นตอนการติดตั้งแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ แล้วก็สนใจก็เข้ามาใช้บริการกัน
สำหรับในรถ ACV 30 Camry รุ่นพิเศษรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ลูกค้าก็ทำการถอดเจ้าตัวลำโพงเดิมของรถเนี่ยนะครับ ซึ่งไปซื้อรถมือ 2 มาครับ ได้ลำโพงยี่ห้อ Ferris นะครับ มี spacer ไม้ซึ่ง เมื่อเวลาใช้นานๆนะครับ ก็จะเกิดขุยที่ออกมานะครับ ติดที่ลำโพงนะครับ เข้าไปใน voice ทำให้เกิดเสียง voice เบียดขึ้นมาครับ วันนี้ลูกค้าต้องการถอดลำโพงออก พนักงานเราจะทำการใส่ spacer นะครับเข้าไปที่ช่อง เพื่อแปลงเจ้าตัวลำโพง6x9 ให้กลายเป็น 6 นิ้วนะครับ เพื่อจะใส่ 6 นิ้วแยกชิ้นเข้าไป spacer ก็จะเข้ารูปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยชุดสายสำเร็จรูปเข้าไปที่ลำโพงนะครับ งานสวยงามเห็นไหมครับ แล้วก็สำหรับ crossover network ชุดนี้แยกระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมออกจากกันอย่างสิ้นเชิงครับ ใส่ tweeter ไปด้านบนด้วยการใส่ชุดตัวที่ติดบนคอนโซลหน้ารถนะครับ แล้วก็ลำโพงที่เป็น 6x9 ด้านหลังวันนี้เราได้ BOSTWICK แบบ 4 ทางนะครับ กลวยโพลีโพพิลีนนะฮะ แล้วก็ tweeter ก็เสียงใสแหลมกลิ้งทีเดียวครับ
และจากท่านที่ดูแล้วนะครับก็รู้สึกดีไหมใช่ไหมครับ อยากจะลองเปลี่ยนลำโพงนะครับ อยากจะลองทดสอบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ โทรมาหาเรานะครับได้ที่ P1 นะครับ 029323485 ครับ 0845244433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com เข้าไปเป็นเพื่อนกับที่ ID Line @pone นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะโทรมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ขับรถมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับ แล้วก็ชอบนะครับสนทนากันเรียบร้อยแล้วเข้าใจค่อยซื้อกันไปสำหรับสาขากรุงเทพนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว 87 นะครับ แล้วก็ยังมีสาขาอีก 15 สาขาทั่วประเทศไทยสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับในตัวการติดตั้งลำโพงรถยนต์นะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY ท่านผู้บริหารรุ่นนี้นะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.